หล่อๆแบบนี้จ่ายแค่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น เย้ คันข้างหลังเราคันนี้นะคะก็คือ Ranger XLS นั่นเองนะคะ รถกระบะ สี่ ประตูเกียร์อัตโนมัติทั้งหมด หก สปีดด้วยกันนะคะ มาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร ซิงเกิลเทอร์โบนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตร โหมดการขับขี่ค่ะมีมาให้มากถึง สี่ โหมดด้วยกัน พร้อมในทุกๆการใช้งาน พี่ๆจ่ายแค่ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้น วันที่รับรถนะจ่ายแค่นี้แล้วก็นี่เลยเป็นไงคะ ได้รถหน้าตาอย่างนี้ออกไปขับเลยเท่ใช่ไหมล่ะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่ารถคันนี้นะเขามีรายละเอียดอะไร เพิ่มเติมให้พี่ๆได้แบบว่าว้าวน่าตื่นเต้นกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะที่เห็นนะคะ อาจจะแปลกตาไปนิดนึงนะ ถ้าสีเดิมๆนะคะ ของตัวรถเขาจะไม่มีสีนี้นะ สีนี้นะคะ คนจะชอบเรียกติดปากกันว่าสีเทา Lamborghini หรือว่าสีเทา Command Grey นั่นเองนะคะ จะเป็นสีเทานม ซึ่งคันนี้ไป wrap นะคะ wrap ให้ทั้งคันเลยนี่เป็นไงใจป้ำใจป่านะ wrap ให้ไปเลยนะคะทั้งคัน กระจังหน้านะคะที่พี่ๆเห็นอยู่ตรงนี้นะ คือกระจังหน้าของตัว Raptor นะคะ มีอักษร F O R D เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ มาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี ด้านบนทั้งหมด สาม ดวงด้วยกัน ซึ่งสามารถเลือกสีได้เหมือนเดิมว่าอยากได้สีส้มแบบนี้ไหมคะ หรือว่าพี่ๆอยากได้ไฟสีขาวนี่ หน้าตาดูดีแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านล่างนะคะ ของตัวรถนะ มันเป็นชุดแต่งของเจ้าตัว Victor ใช่ไหมคะอ่ะขออภัยเป็นชุดแต่งของตัว Raptor นะคะ กันชนหน้าที่ให้มาก็เป็นของ Raptor เช่นเดียวกันนะคะ เป็นสีดำด้านทั้งชิ้นเลยนะคะ หน้าตาแบบว่าหล่อๆเท่ๆดูดีอย่างนี้เลยนะ นี่ใครว่า XLS นะเขาจะหล่อขนาดนี้ไม่ได้นี่คันนี้มีให้ดูแล้วนะคะ และที่สำคัญนะคะ ไฟหน้าของเขาถึงแม้ว่าเขาจะเป็นตัวเริ่มต้นนะ ไฟหน้าของเขานะคะ ก็เป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะคะ แถมยังเป็นไฟหน้าอัตโนมัติให้อีกต่างหาก เพราะฉะนั้นแล้วมืดค่ำไฟแบบว่าสลัวสลัวนะขึ้นลงอุโมงค์นะคะ เปิดปิดให้อัตโนมัติไม่ต้องคอยมาควานหานะว่าเอ๊ะพี่ต้องเปิดไฟตรงไหน เหตุการณ์แบบนั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปนะคะ และไฟที่เป็นตัวไฟ daylight นะคะ เป็นรูปตัว C cam แบบนี้นะนี่หน้าตาหล่อๆเอกลักษณ์ประจำฟอร์ดเรานะคะ ก็เป็น แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะคะ เขาจะติดอยู่ตลอดเวลานะ เพียงแต่ว่าระดับความเข้มของแสงนะคะ จะขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นพี่ๆเปิดไฟระดับไหนนะคะ เปิดไฟหน้าเปิดไฟสูงยังไงนะคะ เขาก็จะเขาเรียกว่าเขาจะเข้มขึ้นอ่อนลงให้นะคะ และด้านล่างนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าไฟตัดหมอกแต่ว่าคุณสมบัติพิเศษของไฟตัดหมอกก็คือ เวลาที่พี่ๆหักเลี้ยวพวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าจะไปทางซ้ายหรือไปทางขวา เขาจะติดให้โดยอัตโนมัตินั่นเองนะคะ เพื่อเพิ่มทัศนวิสัยนะคะ ในการขับขี่ให้พี่ๆนั่นเองนะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ไฟหน้าส่องแบบสูง ไฟตัดหมอกส่องแนวต่ำนะ อะไรอยู่บนถนนรับรองว่ามองเห็นได้ครบทุกอย่างแน่นอน และที่สำคัญนะคะ เพิ่มมาเลยสำหรับไฟหน้าตัวนี้ก็คือ ครอบไฟหน้าสีดำด้านนั่นเองนะคะ มาพร้อมโลโก้ Ranger สีแดงหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลย มาดูด้านข้างดีกว่าค่ะว่ามีอะไรอีกบ้างนะ นี่ ด้านข้างนะคะ ข้างหน้านะพอมาเป็นตัวชุด Raptor แล้วนะคะ ก็จะได้คิ้วล้อของตัว Raptor มาด้วยเหมือนกันนะคะ หนาๆใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะคะ เป็นสีดำด้านเหมือนกันนะ เข้ากันครบทั้งชุดเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กยางนะคะ ที่เป็นยางของดีเซนตินะ ซึ่งอันนี้นะคะจะเป็นตัวยาง เอ ที เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ All Terrain นะวิ่งได้ทุกสภาพถนนแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นถนนดำนะคะ หรือว่าจะไปแบบว่าบุกน้ำลุยไฟสักนิดนึงนะ เขาก็พร้อมลุยนะคะ ให้กับพี่ๆทุกๆคนแน่นอนเนาะนี่ หน้าตาดูดีเลยนะคะ มาพร้อมกับแม็กขอบ ยี่สิบ นะ ซึ่งแม็กตัวนี้นะคะเขาเหมือนก็ไม่เชิงลายก้าน Y นะ เพราะว่าถ้าก้าน Y ใช่ไหม เขาก็จะบอกว่าเป็นตัว Y ชัดเจน แต่อันนี้น้องขออนุญาตว่าเป็นลาย V แล้วกันเนาะ และทำไมคะ เป็นสีดำด้านอีกต่างหากนะคะ สิ่งที่พิเศษไม่ได้มีแค่นี้ว่าเป็นแม็กขอบ ยี่สิบ ลาย V สีดำด้าน พี่ๆจะเห็นได้เลยว่ารถคันนี้นะคะ ตัวแม็กเขามี offset ด้วยลบห้านะคะ คันนี้นะ offset ลบห้าเขาก็จะแบบว่าเข้าไปนิดนึงเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็เลยจะทำให้รูปลักษณ์นะดูเท่ดูหล่อดูแบบว่าวู้สาวกรี๊ดนั่นเองนะคะ มาดูกันต่อเลยว่ารถคันนี้นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้าง นี่ ตรงนี้นะคะมีรองเบ้ามือจับมาให้นะคะ ซึ่งเป็นสีดำด้านเหมือนกันนะ แล้วก็มีโลโก้นะคะคำว่า Ranger มาให้ด้วย หล่อยังไม่พอพร้อมกับอะไรคะ ช่วยปกป้องสีตัวรถนะคะ ที่เราเพิ่งไป wrap มานะ จากทั้งรอยเล็บเอยรอยมือรอยกุญแจรอยเหรียญรอยจะขูดจะขีดจะข่วนนะนี่ เวลาเราสอดมือเข้าไปมันก็จะเป็นรอยใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ทำไมคะ สบายใจหายห่วง รถเรานอกจากจะเท่แล้วนะคะ สีก็ยังคงอยู่เหมือนเดิม และที่แปลกตาไปอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับเจ้าตัว Ranger XLS เลย เดิมๆเขาจะไม่ได้มีราวหลังคามาให้นะคะ แต่ว่าทำไมคะ ติดไปให้ด้วยนะคะราวหลังคายกสูงแบบนี้เลยนะ ซึ่งทำไมคะเป็นสีดำด้าน เข้ากับตัวรถ match กับทุกชุดแต่งเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวรถของเราเนี่ยดูหล่อดูเท่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ดูภายในไหมพี่ๆอยากดูภายในกันไหมอ่ะถ้าอยากดูนะคะมา เดี๋ยวพาดูว่าภายในของรถคันนี้นะคะ มีอะไรอีกบ้างนะ เบาะนะคะถึงแม้ว่าจะปรับสี่ทิศทางนะคะ ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเป็นเบาะหนังแล้วเรียบร้อยนะคะ ไม่ใช่เบาะผ้านะ และพวงมาลัยของเรานะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หน้าจอสำหรับคนขับนะ เป็นขนาด แปด นิ้วนะคะ หน้าจอตรงกลางหรือว่าหน้าจอ Sync โฟร์ เอ นะ ขนาด สิบ นิ้วนะคะ เชื่อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายบลูทูธก็ทำไมคะ ไร้สายเหมือนกันนะคะ คันนี้มีอะไรไร้สายอีกบ้างรถคันนี้แอปพลิเคชัน Ford Pass ของเรานั่นเองนะคะ ถึงแม้ว่ากุญแจนะเขาจะเป็นแบบเสียบแล้วก็ต้องหมุนสตาร์ทใช่ไหม แต่ทำไมคะ เอ็กซ์ แอล เอส ก็สามารถสั่งสตาร์ทผ่านมือถือได้เหมือนกัน สะดวกสบายจอดรถตากแดดนะ ทุกวันนี้แดดประเทศไทยร้อนมากนะคะ เดินมาถึงรถปั๊บสั่งสตาร์ทไว้ก่อนเลยนะอ้อแอร์เย็นฉ่ำขับรถออกไปได้เลยนะคะ สตาร์ทได้ดับรถได้ ล็อกปลดล็อกรถก็สามารถทำได้ นัดหมายเข้าศูนย์บริการก็ได้หรือดูตำแหน่งตัวรถก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ เผื่อว่าพี่ๆบางคนเนาะให้คนอื่นยืมรถไปขับอย่างเงี้ยแล้วเราจะเออเอารถเราไปทางไหนบ้างนะคะ ดูได้เลยนะแบบเรียลไทม์นะคะ นี่ด้านท้ายเป็นยังไงหน้าตาดูดีใช่ไหมล่ะคะ และที่เห็นนะคะอีกอย่างหนึ่งตรงนี้ก็คือ roll bar เหล็กแบบแขนยาวนะคะ เป็นของ Outlander นั่นเองนะ เป็นแบบกลมนะคะสำหรับตัวนี้นะ และไม่ใช่ roll bar เหล็กธรรมดานะคะ ด้านบนเขามีไฟสปอตไลท์แล้วก็มีไฟเบรกมาให้ด้วยนะคะ แถบยาวรับรองว่าเวลาเบรกทีคันข้างหลัง มองเห็นแน่นอนครับผมมามาดูกันต่อเลยว่าด้านหลังรถคันนี้นะคะ มีอะไรอีกบ้างนะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากดูนะว่าเออเป็นแนวทาง น้องป๊อปพี่ไม่ค่อยชอบครอบไฟท้ายเลยอะถ้าพี่แต่งรถแล้วพี่ไม่ติดได้ไหมคำตอบคือได้ค่ะ เราตามใจลูกค้าเสมอเหมือนคันนี้เลยนะครอบไฟท้ายเราก็ไม่ได้ติด แต่มันก็ไม่ได้ดูแปลกอะไรนะคะ ไม่ได้ดูโล่งไม่ได้ดูแปลกแต่อย่างใดนะ ด้านท้ายนะคะของรถคันนี้นะ ลูกค้าติดครอบฝากระบะท้ายนะคะ เป็นคำว่า เอฟ โอ อาร์ ดี เข้าไปเพิ่มเติม ซึ่งตัวฝาครอบกระบะท้ายตรงนี้นะคะ สามารถเลือกสีได้เหมือนเดิมค่ะ เลือกสีได้เลยว่าอยากได้สีอะไร พื้นสีขาวตัวอักษรสีดำพื้นสีดำตัวอักษรสีขาวหรือสีชมพูสีเขียวเหลืองแดงม่วงนะคะ แบบไหนก็ได้เลือกได้ตามใจเลยนะคะ และที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับฝาท้ายของรถคันนี้นั่นก็คือนี่อะคริลิกคำว่า Ranger นั่นเองนะคะ เป็นแบบสีดำด้านจริงๆพี่ๆเลือกได้นะว่าอยากได้สีอะไร ไม่พอยังเลือกได้อีกต่างหากนะคะ ว่าอยากได้เป็นสีเงา หรือว่าอยากได้เป็นสีด้านนะคะ นอกจากรถจะขับสนุกแล้วนะคะ แต่งรถคันนี้ก็สนุกเหมือนกันไม่ใช่แค่รถคันนี้นะคะ แต่ว่าสำหรับรถ Ford ทุกๆรุ่นเลยนะคะ ถ้าพี่ๆคนไหนนะสนใจไม่ว่าจะเป็น Everest Ranger หรือว่า Raptor นะคะ ติดต่อป๊อปมาได้นะคะที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง ค่ะ หรือว่าจะเข้ามาเจอกันได้นะคะที่ Ford ไอ เอ็ม เอ ราชพฤกษ์พระรามห้ามาดูตัวรถจริงได้ มาทดลองขับกันได้นะคะ และเรื่องไฟแนนซ์ไม่ต้องห่วงเลย เรามีพี่เจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อประจำโชว์รูมอยู่แล้ว คอยวิเคราะห์เคสให้ คอยดันให้ทุกๆเคสเลยนะคะ อย่าลืมนะคะว่าถ้าสนใจตัวรถนะ ติดต่อป๊อปได้นะคะที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ หก ห้า สอง สี่ หนึ่ง และถ้าอยากได้หน้าตาเหมือนคันนี้ทำไมคะ หกหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเลยนะคะ แล้วให้ป๊อปได้เป็นที่ปรึกษาของพี่ๆทุกๆคน อย่าลืมโทรมานะคะ